รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เราเรียบตื่นแต่เช้าลุกขึ้นอย่างเบาแอปที่รักตรวจดูมือถือออไม่โดนเช็คสบายใจละรีบตั้งหลักตั้งที่ซ่อนไว้เอ๊ะหายไปไหนค้นเจออีกแล้วโทษที่รักอยากให้เธอรู้ love อยู่สุดหัวใจ
G p a s n i c e r Unlock Your Style กิฟฟารีนไฮยาเพียวเซรั่ม Natural Hyaluron 100%จากเยอรมนี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B พ่อบ้านงานเข้าวันนี้เรายังคงอยู่กับหมอดูต๊อกแต๊กกับการตรวจดูดวงชะตา 2 เดือนสุดท้ายของปี คุณผู้ชมที่เกิดวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันนี้ห้ามพลาดครับ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามพร้อมๆกันได้เลยครับ
วันพฤหัสนะเคลียร์กันไปนะฮะ
ครับวันศุกร์
ค่ะ
ครับ
วันศุกร์นะคะต้องบอกคนวันศุกร์นิดนึงว่าในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยคนวันศุกร์เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะปวดหัวมากๆเพราะมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับคนในที่ทำงานเหมือนไม่ค่อยลงตัวเลยแล้วในช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะคนวันศุกร์เองจะเจอในเรื่องของความร้อนในตัวเองเกิดการเขาเรียกอะไรทะเลาะเบาะแว้งมากยิ่งขึ้นดังนั้นคือคนวันศุกร์ช่วงนี้ก็คือต้องระมัดระวังนิดนึงอย่าไปปะทะแล้วมันจะไปได้ดีนะส่วนในเรื่องของการเงินของคนวันศุกร์ค่อนข้างราบรื่นดีแล้วก็ลงตัวมากๆแล้วก็ที่สำคัญเป็นอีกหนึ่งวันที่มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภด้วย ตีคู่กับคนวันอังคารมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินการทองนะคะ
ครับ
รวมไปถึงในเรื่องของความรักนะคะต้องบอกเลยว่าคนวันศุกร์ที่มีคู่อยู่แล้วความรักดีนะคะลงตัวมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีดีมากๆของคุณในช่วงส่งท้ายปีแบบนี้อาจจะมีทริปสวีทด้วยกันอาจจะแบบมีทริปปั๊มลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นไปได้สำหรับคนวันศุกร์ที่โสดอยู่นะคะเลือกให้ดีนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงนี้อาจจะมีมากกว่า2คนที่จะมีเข้ามาคือเสน่ห์แรง จะมีคนแวะเวียนเข้ามาแล้วก็
มีเสน่ห์มากสุด
มีเสน่ห์มากสุดวันศุกร์นะคะก็ดูให้ดีแล้วกันเลือกให้ได้ถ้าเลือกไม่ได้ปุ๊บก็ควงไปก่อน2คนอย่าเพิ่งเลือกเราไปเลือกปีใหม่ ให้เดี๋ยววันเปลี่ยนไปก่อนคุยๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยคนวันศุกร์เขาชอบบริหารเสน่ห์ไง
เฮ้ยวันศุกร์เฟี้ยวอ่ะ
เฟี้ยวชอบบริหารเสน่ห์แล้วก็ชอบแบบคุยสลับไปสลับมาได้คนวันศุกร์
คุณเกิดวันศุกร์ใช่ไหม
ไม่หนูเกิดวันพุธ หนูท่านหนูไม่เกิดวันศุกร์ แต่หนูเขาผู้ชายวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ย ไม่แซวเลยไม่มีคือจริงๆคือหมายถึงว่าเจอคนลักษณะแบบนี้เวลาเขามาดูดวงอะไรเงี้ยเราก็แบบอะไรอย่างเงี้ยมันมีนะคะไปเสริมดวงกันดีกว่านะคะของคนวันศุกร์เองเนี่ยแนะนำให้ไหว้พระราหูนะจ๊ะแล้วก็สีเสริมดวงของคนวันศุกร์นะจ๊ะแนะนำเลยค่ะสีฟ้าและสีชมพูเสริมเรื่องของความรักแน่นๆเข้าไปเลย
ออก
เรื่องความ
เพราะว่
แนวพาสเทลเลย
รักนะ
ามันมีปัญหาเรื่องความ
ชมพูฟ้า
มันมีปัญหาเรื่องความรักดังนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงยิ่งคบซ้อนอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังค่ะ
รักอยู่ โอเค ใช่
ครับอ่ะอีก2วันสุดท้ายนะ
ครับ
วันเสาร์ครับ
ค่ะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะต้องบอกเลยว่าในช่วงปลายปีแบบนี้ถ้าคุณมีโปรเจกต์อะไรในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะมันจะเป็นช่วงที่คุณเหนื่อยล้ามากๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอสุดทางแล้วเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จอย่างมากดังนั้นช่วงนี้คนวันเสาร์ก็เหมือนต้องสู้รบปรบมือนะคะกับอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาดังนั้นคนวันเสาร์ที่ฟังอยู่ณตอนนี้นะคะก็ต้องมี
ครับ
ครับ
กำลังใจเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกเหนื่อยนะคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะดังนั้น2เดือนนี้อาจจะเป็นช่วง2เดือนที่ต้องฝ่าฟันนะคะหลายๆอย่างโปรเจกต์ธุรกิจการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วงนี้คนวันเสาร์เองรายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะ
อ่า อืม
คือวันเสาร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการงานจ่ายใช่ค่ะจ่ายออกเยอะมากกว่า
จ่ายออกเยอะกว่าได้ครับ เข้า
เข้า
ครับ
นะคะดังนั้นช่วงนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นเคล็ดลับก็คือว่าช่วงนี้ก็อาจจะแบบว่า พี่จุ๋ยไม่ต้องจ่ายให้พี่พุทธเป็นคนจ่าย เพราะว่ามันจะแก้เคล็ดกันได้อะไรเงี้ยเพราะว่าของเรามันยังมีเงินเข้าหมุนเวียน
อ๋อ มีแนะวิธีออกทีวีกันด้วย
มีนะวิธีว่าสมมติว่า
ถ้าจุ๋ยดู
โอ้
จุ๋ยก็จะบอกว่า
โห โอ้โห
หมอบอกว่าให้พุทธเป็นคนจ่ายจุ๋ยไม่ต้องจ่าย
ใช่
2 เดือนสุดท้ายตังค์ไม่ออกจากบัญชีเลยนะบัญชีเมียออกจากบัญชีตัวเองนี่แหละ
ใช่ก็คือเหมือนว่าเวลาไปไหนมาไหนเราก็จะแบบไม่เขาอาจจะแบบฝากเราจ่ายเราค่อยคืนเรา
หมอฮะ เชิญกลับบ้านฮะ
ไม่แต่นี่มันก็เป็นเรื่องดีมันก็คือต้องระมัดระวังเรื่องนี้แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคือถ้ามีคนใกล้ตัวจ่ายให้มันก็จะเหมือนเป็นการแก้เคล็ดอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ต้องออกมันจะได้ออกน้อยกว่าที่เขาออกเองถ้าสมมติว่าเขาจ่ายเองมันจะอุดไม่อยู่อะไรประมาณนี้
ดู
โอเค
นะคะ
อืม
โอเค
ส่วนในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของความไม่มีเวลาให้กันและกันอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังมากๆดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องพยายามอาจจะแบ่งเวลาให้มีทริปมีอะไรร่วมกันนิดนึงนะคะ
อืม ครับ
อ๋อเสริม
มันจะได้ เสริมให้มันกระชับแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเพราะว่าบางทีมันอาจจะเวลาไม่ค่อยลงล็อกยิ่ง2เดือนสุดท้ายเนี่ยอย่างวันเสาร์เนี่ยค่อนข้างยุ่งมากๆนะคะดังนั้นก็ต้องพยายาม
อือฮึ
manage จัดการไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่เติมความหวานกันแต่ใครที่โสดอยู่ช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะแบบว่ามีคนเก่าหรือมีคนที่แบบว่าเราเคยคุยหรืออะไรแบบนี้นะคะที่เราพบ
อืม
เทิร์นกลับมา
เจอ turn กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
อ๋อคนที่โสดนะ
คนที่โสดนะไม่ใช่คน
อย่างคุณจุ๋ยไม่มีเทิร์นกลับมานะ
ไม่มี
มีหรือเราไม่รู้
ไม่แน่
<laughs> ไม่มีอันนี้คือสำหรับคนโสด
พุทธก็เริ่มคิดแล้วนะ
อันนี้สำหรับคนโสดสำหรับคนโสดนะคะ
โอเค
ครับ
ในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงของคนวันเสาร์นะคะแนะนำให้ไหว้เสด็จพ่อร5ค่ะนะคะสีเสริมดวงนะคะของคนวันเสาร์นะคะนั่นก็คือสีดำและสีเหลืองคือสีดำกับสีเหลืองช่วงนี้มันเป็นสีที่เหมาะกับการต่อรอง
อ่า
อืม
สีม่วงก็ใส่ได้ค่ะมันก็เป็นสีเสริมน้ำเงินก็ใส่ได้
สมมติว่าใส่ม่วงไปแล้วอาจจะใส่ชุดกางเกงกระโปรงดำก็ได้อะไรอย่างนี้ไง
นะคะ ใช่แบบนั้นหรือถือกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยก็เสริมดวงดี
โอเค
ครับ
นะคะโอเค
อ่ะต่อไปฮะวันอาทิตย์ครับวันสุดท้ายครับคุณผู้ชม
G p a s Sneaker Unlock Your Style คอดี้พัสถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ คอร์จิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสไม่มีสี
ต่อไปฮะวันอาทิตย์ครับวันสุดท้ายครับคุณผู้ชม
สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะต้องบอกเลยว่าช่วงที่ผ่านๆมาวันอาทิตย์เองค่อนข้างที่จะหนักหนาเหมือนกันหลายๆอย่างนะคะทำงานไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะงานจะยุ่งเข้าไปเป็นแบบ double เลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะคนวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่พูดตรงช่วงนี้คือต้องระมัดระวังบางครั้งงานมันเยอะงานมันทำให้เราปวดหัวแล้วพอไปเจอคนไม่โอเคหรือเจอแฟนเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีคุณอาจจะเผลอพูดอะไรแบบแรงๆไปอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงระวังคำพูดนะคะแต่ว่าโดยรวมคุณสามารถ manage จัดการได้อยู่แล้วจัดการปัญหาได้นะคะส่วนเรื่องเงินต้องบอกเลยว่าคนวันอาทิตย์เองเป็นอีกหนึ่งวันที่ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยมีรายรับรายจ่ายคือค่อนข้างสมบูรณ์สมดุลกันดีถึงจ่ายออกไปแต่ว่าก็มีรายได้เข้ามาดังนั้นก็ไม่ต้องเครียดนะคะ
ครับ โฟลเนาะ
โฟลได้อยู่นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คนวันอาทิตย์เองเนี่ยถ้าสมมติว่าจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะต้องข้ามปีนี้ไปก่อน
ครับ
ครับ
นะคะอย่าเพิ่งลงทุนอะไรแต่ถ้าสมมติว่า พี่มดเกิดวันอาทิตย์แล้วพี่ลิงเป็นคนลงทุนอย่างนั้นได้เพราะว่าวันจันทร์ลงทุนแล้วดี
ครับ
วันอาทิตย์อาจจะต้องไปลงปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนให้เราเป็นคนทำ
คอยเก็บเงิน
คอยเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยนั่นนี่แต่จริงๆวันอาทิตย์เป็นคนเก็บเงินเก่ง
พี่
เก็บเงินเก่ง
ใช่
มดเกิดวันอาทิตย์นะฮะ
ครับ
ถ้างั้นปลายปีนี้ก็คือให้พี่ลิงจ่ายไปก่อน
จ่ายไปก่อนลงทุนไปก่อน
แล้วมดเก็บเงิน
เก็บเงิน
เราได้อะไรอ่ะ
เราไม่ได้อะไรแล้วมันไม่ใช่แค่ปลายปี
ได้
ครับ
มันทำมาเป็น10 ปีแล้ว
ไม่คือจริงๆคือต้องบอกว่าวันอาทิตย์เองเนี่ยจริงๆในบรรดา7วันเนี่ยมันจะมีวันอังคารกับวันอาทิตย์เนี่ยที่เป็นวันที่ค่อนข้าง มีระบบระเบียบในการ manage จัดการเงินแต่วันอาทิตย์มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าซื้อเราซื้อแพงซื้อดีไปเลยอะไรอย่างนั้นค่ะดังนั้นคนวันอาทิตย์ช่วงนี้ก็คือเหมือนแบบ manage การเงินได้ดีอยู่นะคะ
ความรักเป็นอย่างไรครับ
ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าจะมีเกณฑ์ที่แบบทะเลาะเบาะแว้งกันกับแบบคำพูดคำจาดังนั้นเนี่ยช่วงนี้คนวันอาทิตย์เองก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะไม่เช่นนั้นมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมาได้อะไรอย่างนี้ใครที่โสดอยู่นะคะอันนี้คือชัดเจนเลยคนวันอาทิตย์ที่โสดอยู่นะตอนนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้วนเจอกับคนเก่า
ครับ
return กลับมาแล้วมีโอกาสที่ได้กินได้คบกันด้วย
อ๋อได้กินด้วยครบด้วยอันนี้หมายถึงคนโสด
คนโสด
อ๋อ
คนโสดคนโสดพี่ลิงคนโสดคนมีคู่คืออยู่กับบ้านอยู่แล้วอันนี้คือหมายถึงว่าคนโสดจริงๆคนโสดที่แบบว่าไม่มีใครเลยเหมือนแบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยสำหรับสุขภาพคนวันอาทิตย์ให้ระวังในเรื่องของช่องท้อง
อ้าว
กระเพาะลำไส้อะไรเงี้ยให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะพวกแบบว่ามดลูกอะไรเงี้ยกระเพาะปัสสาวะต่างๆนานาให้ระมัดระวัง
ครับ
อ๋อ
นิดนึง
อืม
เหรอ
วิธีการเสริมดวงนะคะทำบุญนะคะแนะนำคนวันอาทิตย์ว่าให้ไหว้แม่กวนอิมค่ะแล้วก็สีเสริมดวงนะคะนั่นก็คือสีขาวและสีแดง
สีขาวสีแดงใส่เป็นสภากาชาด
ก็ใส่ทีละส
อ๋อเหีรอ
ใส่ทีละสี อะไรอย่างนั้น
ครบถ้วน
กระบวนความค่ะ
2 เดือนสุดท้ายของปีนี้นะหลังจากที่เราเจอเรื่องหนักๆมาแต่ 2 เดือนสุดท้าย7
2 เดือนสุดท้าย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันรวมๆแล้วดีนะ
อืม
อืม
ก็โดยรวมก็ถือว่าดีนะคะเพราะจริงๆมันเป็นแค่2เดือนเพราะจริงๆมันอาจจะเจอหนักๆกันมาอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆอย่างแบบหลายๆคนเนี่ยช่วงปลายปีแล้วเนี่ยถ้าเขา
อ่า
concern เรื่องดวงด้วยเนี่ยแต่ว่ามันจะมีอีกเรื่องนึงที่เขา concern ก็คือเรื่องปีชง
อืม
อืม
นึกออกปะคะอย่างปีชงของปี 2564 เนี่ยก็จะมี4ปีด้วยกันนะคะอย่างปีมะแมเนี่ยชงอันดับหนึ่งรองลงมาก็คือฉลูชงฉลู ฉลูกลับมาอีกรอบหนึ่งก็เป็นชงร่วมต่อมานะคะอีกปีหนึ่งที่น่าจับตามองที่จะร่วมชงอีกปีหนึ่งก็คือปีจอนะคะปีจอร่วมชงแล้วก็อีกปีหนึ่งก็คือปีมะโรง
ฉลูชง
อื
นะคะ 4ปีนี้เป็นปีที่ต้องไปแก้ชงก่อนเลยถ้าในกรุงเทพเองก็ไปไหว้แก้ชงที่วัดมังกรนะคะเราก็ไปทำบุญ9วัดอะไรอย่างเงี้ยพยายามไปไหว้พระทำบุญเสริมดวงหน่อย
ม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเสริมดวงเสริมชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้า
เสริมดวงเสริมชีวิต
timing ที่ดีจริงๆก็คือพยายามแก้ก่อนตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืม
ครับ
ก็ไปแก้ชงก่อนบางคนก็จะไปแก้ช่วงแบบปลายปีเข้าปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ไปแก้ชงไปปัดๆออกอะไร
อืม
เหมือนว่าไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปไหว้พระด้วย
อย่างเงี้ยค่ะ ถูกต้องค่ะ9วัดอะไรเงี้ยแต่ปีที่ดีที่สุด
ครับ อืม
นะคะในปี 2564 ปีนักษัตริย์ที่ดีมากๆเลยนะก็ต้องยกให้เขานะคะมันจะมีปีกุลปีขาน
โอ้
ปีวอก
เฮ้ย
โอ้
ปีมะเสง
อันนี้ เออเมียขานเมียขาน
นะคะ เนี่ยมันจะเป็นปีที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในอันดับ 1-2 เลยที่จะดีที่สุดในปีหน้า
คือมกรามาปุ๊บดี
ใช่ก็คือปีนี้พี่จ่ายเงินไปเท่าไหร่ปีหน้าพี่ได้กลับคืนมาหมด และได้คืนมากกว่าด้วย แล้วเขาบอกว่าปีหน้านี้จะค้าขายอะไรร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ย
ที่รัก2 เดือนสุดท้ายอยากจ่ายเท่าไหร่บอก ปีหน้าจะได้กลับคืนมาเท่านั้น
แต่ของพี่ลิงเนี่ยก็คือสิ่งที่ห้ามก็คือว่าธุรกิจเนี่ยทำกับครอบครัวได้ทำกับคนที่เป็นสามีภรรยากันได้ยกเว้นว่าทำกับคนอื่นแล้วจะไม่รอดคือหมายถึงว่าถ้าทำหุ้นกับคนอื่นมันจะเหนื่อยมากในดวงของพี่ในดวงใช่ในดวงของพี่ลิงนะ
อืมคนอื่นคนอื่น ครับ
แต่ถ้าทำของตัวเองเหนื่อยเองแล้วมันจะรวย
อ้าว
เหมือนทำกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปได้อะไรอย่าง
อืม
จะไปได้
เงี้ยค่ะแต่ว่าปีขานนี่บอกเลยว่าปีขานปีกุลปีหน้านี่บอกเลยว่า เตรียมเลยแบบว่าหากระโปรงกระเป๋าใส่เงินไว้เลยเพราะว่าปีหน้านี้การเงินการทองสมุนเวียนได้ดีมาก
เฮ้ย
คือเป็นปีที่แบบงานรุ่งเงินดีอะไรเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวในปีหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ายิ่งดีแบบนี้ก็ยิ่งต้องพยายามหมั่นทำบุญเสริมดวงไปตั้งแต่ปีนี้เลยค่ะปีหน้ามันจะได้แบบ
เออ
เต็มๆเลย
ผลักดันเต็มที่เต็มๆค่ะ
เหมือนที่บอก
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วอย่างฉลูเงี้ยกระเป๋าเงินอยู่ที่เมียดีไหม
ก็ดีค่ะเพราะเมียเขาดีอยู่แล้วอย่างเนี้ยถ้าพี่เจอก็คือดวงเมียเขาน่ะสมมติว่าเขาดี 100% ใช่ไหมคะเขาจะดีอยู่ประมาณ 60-70 เพราะว่าเขาต้องแบ่งดวงมาเกื้อพี่ด้วย เพราะพี่ชงถูกป่ะดังนั้นเวลามันขึ้นลงมันก็จะขึ้นลงต่างกัน
อ่า
เวลาสมมติเขาชงปุ๊บพี่จะไม่ชงพี่ก็จะเกื้อเขา
แชร์
อื
แชร์ใช่เป็นแชร์กัน
อ่า
ม
โอเคโอเค
อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอย่างเนี้ยเขาก็จะมีแบบว่า กุลขานเนี่ย2ปีเนี่ยดีมากแล้วก็มาเสงกับบอกเนี่ยตามมา ก็คือเป็นอีก4ปีที่แบบดีมากๆในปี 2564
สมมุติว่าถ้ารวมๆถ้าคนทั้งหมดถ้าทั่วไป จะต้องไปทำอะไรเสริมดวงกันไปทำไหนสำหรับปีต่อไป
ปีต่อไปนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราเชื่อในเรื่องของการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแบบประเทศอยู่แล้วดังนั้นถ้าใครมีโอกาสได้ไปไหว้ศาลหลักเมืองคุณอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนนะคะไหว้ประจำจังหวัดของตัวเองก็ได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของพระแม่ธรณีบีบมวยผมเนี่ยคือไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะก็ไปบอกกล่าวท่านหน่อยแล้วท่านจะช่วยเหลือเราเกื้อหนุนเราสมมติว่าพี่ลิงเนี่ย
ทำ
โรงแรมอะไรสังหาอะไรเงี้ยทำที่ไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่ไปบอกท่านจริงๆที่สนามหลวงเนี่ยค่ะต้องคือพาเพื่อนไปไหว้หลายๆคนก็จริงๆต้องบอกเลยว่าพอเราไปไหว้ที่เนี่ยเราจะรู้สึกว่าท่านเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับประเทศไทยด้วยแล้วก็พื้นแผ่นดินเนี่ยคือท่านดูแลอยู่ไปบอกกับท่านหน่อยว่าโดนน้ำท่วมนะลูกต้องการแบบรีโนเวทนะลูกไม่มีเงินขอให้แม่ธรณีช่วยลูกหน่อยให้แบบการเงินการทองหมุนเวียนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีขึ้น
โรงแรม เอาละก็คือแบบครบถ้วนนะ
ครบถ้วนนะ วันนี้ถือว่าเป็นเช้าที่ได้ฟังเรื่องราวดีๆนะพอมันดีปั๊บมันก็เป็นกำลังใจให้เราได้แบบได้ทำงานได้ใช้ชีวิตต่อไปอย่างแบบมีพลังนะ
ใช่เอาโอเควันนี้เป็นแนวทางได้อย่างดีเลย
ครับ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับหมอดูต๊อกแต๊กมากๆครับผม
ขอบคุณ ขอบคุณคุณผู้ชมค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีพี่ชายมา
มากับพี่ภู
สวัสดีไม่ถูกเลยไม่รู้ใครก่อนใครหลัง
เยี่ยมเยียน
พี่ยังทำงานเพลงอยู่ไหมอ่ะ
ทำอยู่บ้างค่ะ
ยังคิดถึงไงคิดถึง
คือทำงานเพลงนี่คือตอนนี้พี่ทำวงใหม่
อายุวงถึงเมื่อไหร่
โอ้อยากดู
ประมาณ10,000 ปี
เดี๋ยวมาดูว่าคนนี้จะอยู่ถึงทำวงให้เราฟัง
โอ้โหอยู่ดิ
คุณผู้ชมค่ะสิ่งที่บอกคือมันเกือบจะไม่ได้อยู่นะ เพราะว่าพี่ภูเป็นคนหนึ่งที่กินกาแฟหวานมัน
นั่น
นอกจากหวานมันแล้วเนี่ยร่างกายเริ่มแย่นะมันสะสมบอกเข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่
คืออย่างนี้ ก็บอกว่าโอ๊ยตั้งแต่หนุ่มๆเลยวัยรุ่นเลยพี่กินกาแฟหวานมันเนี่ยมาตั้งแต่
ดูดิ
กาแฟนมอ่ะกาแฟใส่นม
หนุ่มๆไม่ว่าจะเป็นกาแฟร้อนหรือกาแฟเย็น ต้องมีน้ำตาล
ต้องหวานและมัน
2-3 ช้อนหนุ่มๆไม่เป็นไรพอสัก40ขึ้น
เป็นไง
เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันหนืด มันไม่แบบมันไม่
มันไม่คล่องตัว
มันหนืดอ่ะมันทำอะไรก็ ทำไมหายใจมันไม่ค่อยสุดอะไรอย่างเงี้ยก็ยังนอนใจอยู่จนกระทั่งเมื่อสักเริ่มใกล้ๆเลข5ก็เริ่มรู้สึกแล้วนอนไม่หลับตื่นกลางดึกเข้าห้องน้ำทำไมวะอ๋อมันเป็นเพราะว่าวัยทองหรือเปล่าเขาบอกว่าฮอร์โมนเปลี่ยน
มันจะเป็นไวทอง
มันก็เป็นเรื่องปกติ
โทษไวทองโทษไวทอง
ธรรมชาติ
ไม่ต้องไปทำอะไรมันก็ถึงเวลาพอไปตรวจสุขภาพทีนี้ปีนั้นปรากฏว่าคุณหมอเขาก็ตรวจเขาก็บอกว่าโอ้โหมันท่วมหมดเลยนะคุณ
มาหมด
ทางผู้เชี่ยวชาญเขาก็เลยบอกเราว่าคุณต้อง ลดอาหารการกินที่มันเพิ่มน้ำตาลให้กับร่างกายเขาถามก่อนว่ากินอะไรไอ้พวกอาหารมันอะไรต่างๆเราก็ไม่ค่อยกินนะข้าวขาหมูอะไรพวกไม่ค่อยกิน
ผ่าน
ผ่านมาเจอเครื่องดื่มล่ะอ๋อเครื่องดื่มผมกินกาแฟครับกินทุกวันครับวันละ 2-3 แก้ว
กาแฟแบบไหน
กาแฟเย็นนะหวานหวานมัน นั่นแหละ เหรอครับคุณต้องงด
โอ้งดสำหรับเราคนทำงาน
งดนะไม่ใช่ลด
งดไม่ไหว
เลยเพราะว่าเฮ้ยท่วมหนักแล้วจะงดยังไงอะคุณหมอกินแล้วแบบมันอร่อยอะแล้วมันก็สดชื่นไง
มันทำใจไม่ได้หรอกท้ายที่สุด
หมอบอกก็แล้วแต่อยากจะอยู่หรือไม่อยากอยู่ล่ะ
โอ้
เพราะว่าน้ำตาลเกินเนี่ยมันลามไปเบาหวานไปความดันไปอะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะ
ใช่
เราก็โอเคงด เพราะว่างดแล้วยังไงรู้ไหม ไอ้ที่มันเคยอยู่ไอ้ที่มันสดชื่นอยู่มันก็ไม่มีไง มันก็นั่งหงอย
มันหนักมันหนักขึ้นหนักขึ้น
อัดรายการก็
ไม่ fresh
ใช่ เฮ้ย
อืม
ง่วง
อืม
แล้วเอาทีนี้เจอน้องคนหนึ่ง
อืม
เขาเห็นอาการเลยเขาบอกพี่ลองอันนี้กาแฟใส่ถั่งเช่าคอดี้พลัส
อืม
เราก็ฮะ
น้องคนนั้นคืออาจารย์วิโรจน์เหรอ
ไม่ใช่ <laughs> นั่นน้องนั้น น้องพ่อ เขาบอกพี่ลองก่อนเลยอ่ะเขาชงมาให้ลองปรากฏว่าพอชงปุ๊บ เฮ้ยไม่มีกลิ่นสมุนไพร
ค่ะ
อืม
หอมกาแฟด้วยอันนี้จริงๆแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
นะ
อืม
เอาไหนลองชิมดูดิพอชิมปั๊บหวาน
ได้ดังใจที่เราเคยกิน
อร่อยแต่ไม่มีน้ำตาล
มันไหม ใช
เออ่
แล้วก็มัน แบบแต่ไม่มีคอเลสเตอรอล
เออ
คือแบบว่าเราแค่ต้องการแค่นี้ไงเข้าใจป่ะ
เออ
อืม
คือเราต้องการสิ่งที่เราต้องการแต่มันไม่เสียสุขภาพ
อืม
เออ
เราก็บอกเฮ้ยเจ๋งว่ะ แล้วมีถั่งเช่ามีเห็ดหลินจือ
อืม
ก็เลยบอกน้องว่าโอเคงั้นพี่ขอเลย
ขอลอง
ขอลองเลยน้องบอกอ่ะพี่เอาไปลองแล้วก็ปรากฏว่าเราก็มากิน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 ตลอด
อืม
มันก็ดีตรงที่ว่าเราได้ความสดชื่น
กลับคืนมา
กระปรี้กระเปร่า
อืม
ถูกใจในรสชาติ
ครับ
โดยที่เราไม่ได้เพิ่มน้ำตาลไม่ได้เพิ่มคอเลสเตอรอลเข้าไปในร่างกาย
ครับ
ใช่
ปรากฏว่าหลังจากนั้นไปตรวจหมอเขาบอกว่าเฮ้ยดีมาก
มันลดลงไปหมดเลย
คุณทำยังไงบอกว่าผมก็ยังกินกาแฟอยู่แต่ไม่ได้กินกาแฟแก้วเดิมที่กินไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่คอเลสเตอรอลแบบนั้น
เออ อืม เพราะว่าคุณหมอบอกว่ากาแฟไม่ได้เป็นโทษ
ใช่ครับ
แต่ไอสิ่งที่เติมไปในกาแฟมันเป็น
นั่นแหละ
ใช่
ไอ้
โทษ
ใช
น้ำตาลไอ้มันต่างๆอะไรพวกนี้แล้วมันก็ตรวจแล้วก็น้ำตาลลดคอเลสเตอรอลลด
่ ใช่น้ำตาลลดไหม
ครับ
พอลดเราก็อ้าวสบายสิ
อืม
มาถูกทางแล้ว
เพราะฉะนั้นกินทุกวันได้เลย
กินตลอดครับเดี๋ยวนี้กินตลอดเรียกว่าได้รสชาติด้วยได้อร่อยด้วยแล้วไม่ทำให้เสียสุขภาพ
ได้เลย อือฮึ
แล้วมันมีผลดีตามมาอีกไง
หลับเต็มอิ่ม
อืม
คือพอน้ำตาลมันลดเนี่ยร่างกายมันก็ไม่ต้องขับตอนกลางคืนไม่ต้องลุกมาเข้า
อืม อืม อืม
ไม่ต้องลุกมาเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำมันก็หลับยาวตื่นมามันก็กระปรี้กระเปร่าสดชื่น
อืม เพราะเราหลับได้เต็มที่
อันนี้ต้องบอกด้วยว่ามันมีผลต่อการออกกำลังกายพี่เป็นคนชอบตีแบด
ค่ะ
อืม
ชอบปั่นจักรยานช่วงที่นอนไม่หลับเวลาไปออกกำลังเนี่ยมันจะเป็นลม
อืม
เพราะงั้นช่วงนั้นก็เลยต้องหยุดการออกกำลังกายไป
ครับ
อืมอืม
พอได้หลับเต็มที่รู้สึกได้ว่าเฮ้ยโอเคเราฟิตเราแข็งแรงแล้วเรากลับไปตีแบดได้ใหม่โอ้โหทีนี้ตียาวเลย
อืม
ทีนี้มีความสุขเลย
2-3 ชั่วโมง
ถ้าผู้คนอยากจะมีความสุขแบบพี่ ยังชอบแบบพี่ทำไงจัดโปรให้หน่อย
นี่ไง
อ่
จัดโปร
คอดี้พลัสนี่ปกตินะครับ5กล่องเนี่ย
า
3,450 บาท
ครับ
วันนี้ 5 กล่องนี้นะครับเหลือเพียง 1,390 บาท
เย้
นี่แต่ยังไม่พอ
ครับ
ถ้าคุณโทรมาให้เร็วให้ไวภายใน
ครับ
50 สายแรกนะครับแถมอีก
ครับผม
2 กล่อง
นั่นเป็นทั้งหมด
นี่เป็นทั้งหมด
รวมเป็น
7
7 กล่อง
7 กล่องค่ะ
1,390 บาทนี่
โอ้โห
รีบโทรเข้ามานะครับ 020300033 020300033 add ไลน์ก็ได้นะครับไลน์เขาไลน์
ครับ
ID คือ @cordy33 ครับ
นี่
นี่
ส่งฟรีด้วยนะครับผม
ใช่จะบอกว่าดูแลตัวเองเนี่ยอย่าปล่อยให้มันเนิ่นนานไปมันยิ่งสะสมเดี๋ยวเราเขาเรียกว่าไม่ได้อยู่กับลูกหลานกับคนที่เรารักหรือคนที่รักเรานานๆครับวันนี้ 5กล่องปกติ
เอาสรุปอีกที
3,450 บาทนะครับ
ครับ
5 กล่องวันนี้เหลือเพียง 1,390 บาทและ 50 สายแรกที่โทรเข้ามานะครับแถมอีก 2 กล่องฟรีเป็น 7 กล่อง 1,390 บาท
อุตตะ
โทรมาที่ 020300033 020300033 นะครับ add ไลน์ก็ได้
ครับ
Line ID @cordy33 ครับแล้วก็ใครที่คิดว่าเอ๊ะเงินยังไม่ออกนะครับ จะทำยังไงดีก็เกิดจะส่งมาแล้วเงินยังไม่พอไม่เป็นไรรีบโทรมาให้ทัน
ค่ะ
50 สายจองสิทธิ์ไว้ก่อนเลยแล้วพร้อมเมื่อไหร่บอกให้เขาส่ง
ใช่ค่ะ
เก็บเงินปลายทางอย่างที่ว่านะครับแล้วก็ไม่คิดค่าส่งครับจัดส่งฟรี
ครับผม สุดยอด
จริงๆหลายๆท่านนะคะต้องบอกว่าให้ความมั่นใจกับกาแฟคอดี้พลัสมากเลย
ดีจริงๆอันนี้ยืนยันว่ากินจริงๆ
สั่งง่ายคุณผู้ชมขาหยิบมือถือขึ้นมาอันดับแรกแล้วโทรมาที่
ครับ 020300033 020300033 หรือว่า add ไลน์ที่ Line ID @cordy33
นะคะ
ครับผม7กล่อง
390
90
1,390
บาท
บาท
อ้าวว่ากันอย่างนี้
ใช่ค่ะ
จ้ะ
สุดยอดเลย
จริงๆวันหลังพี่ภูต้องมาสอนบรรดาคุณพ่อบ้านที่นี่
มาทั้งบ้านเลย
ได้
เอาบ้านไหนก่อน
เอ้าพี่เขามีหลายบ้านเหรอ
โอ้โหพี่แขกวันนี้ขอบคุณพี่ภูค่ะ ขอบคุณน้องๆมากค่ะขอบคุณค่ะ
เวลาหมดครับก่อนที่พ่อบ้านพี่ชมพูจะงานเข้าไปนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 9:05 น.นะครับกับรายการ
พ่อบ้านงานเข้า
สวัสดีค่ะ